สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบออนไลน์
วันนี้เวลา 9:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบออนไลน์ถ่ายทอดจากวังสระปทุมสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาพระราม 8และโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิใช้การเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร ตั้งแต่การผลิตปัจจัยการผลิตเพื่อนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4อย่าง
ของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆซึ่งดำเนินงานให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ต้นน้ำเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการผลิตพืชในระบบอินทรีย์แบบครบวงจรตั้งแต่ปัจจัยการผลิตจากวัสดุเหลือใช้ภายในโครงการเพื่อลดต้นทุนและใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนรวมถึงการผลิตสารชีวพันธุ์ป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชแทนการใช้สารเคมีอาทิ
102 ชนิด เพิ่มเป็น 111 ชนิด ซึ่งเป็นพืชผักจำนวน 4 ชนิด
การทดสอบและพัฒนาศักยภาพการปลูกข้าวและพืชอินทรีย์ในสภาพนาขั้นบันได
มะเขือเทศ แตงกวา ถั่วแขก และพืชเชิญทอดพระเนตรในโรงเรือนพระเจ้าค่ะ
การผลิตพืชผักอินทรีย์การผลิตปัจจัยการผลิตรองรับการผลิตพืชในระบบอินทรีย์ในปี 2563 ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ตามมาตรฐานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประเภทแหล่งผลิตจำนวน 116 ชนิดพืชและขอบข่ายการคัดบรรจุผลิตผลพืชอินทรีย์จำนวน 83 ชนิด
เพื่อป้องกันการปนเปื้อนทางเคมีจากควัน
โดยจำหน่ายผลผลิตภายใต้ตราสินค้าซับปันซึ่งเป็นชื่อและตราสัญลักษณ์ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานให้แก่โครงการและในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโครงการได้สนองพระราชกระแสในการจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปในราคาย่อมเยาให้แก่ราษฎรในพื้นที่เพื่อช่วยลดค่าครองชีพพร้อมปรับแนวทางจำหน่ายเข้าไปขายถึงในหมู่บ้านและชุมชนหรือนัดรับตามจุดในปีที่ผ่านมายังมีช่องทางจำหน่ายเพิ่มเติมไปยังจังหวัดเชียงใหม่สามารถกระจายสินค้าได้เป็นจำนวนมากและไม่เหลือตกค้าง นอกจากนี้โครงการยังได้แปรรูปแก้ปัญหาล้นตลาดและเพิ่มมูลค่าปีนี้ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป 5 รายการได้แก่ข้าวแดงซับปันอินทรีย์ข้าวสูตรพระราชทานได้นำข้าวเพื่อสุขภาพ 2 ชนิดคือข้าวขาวพันธุ์พิษณุโลก 80 เป็นข้าวที่มีค่าดัชนีน้ำตาลระดับปานกลางค่อนไปทางต่ำและข้าวพันธุ์กข 3 เป็นข้าวเจ้าดำที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีกลิ่นหอม สีแดงเข้มไปจนถึงแดงอ่อน เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ห่วงใยสุขภาพ ชาสมุนไพรเปี่ยมคุณ ชาสมุนไพรสูตรพระราชทานที่นำสมุนไพร 4 ชนิดได้แก่ เห็ดหลินจือ มะตูม ใบเตย และหญ้าหวาน มาผสมผสานกัน ได้กลิ่นหอมและรสชาติหวานกลมกล่อม แต่ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น และยังคงประโยชน์ของสมุนไพรทั้ง 4 ชนิด ส่วนกิจกรรมโรงสีข้าวและกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในภาคประชาชน ได้ปรับปรุงอาคารโรงสีข้าวและกระบวนการผลิตข้าว จากโครงการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนา สาธารณรัฐประชาชนจีน ระยะที่ 2 ให้เป็นโรงสีข้าวชุมชน มีกลุ่มสมาชิกบริหารจัดการ เพิ่มทางเลือกให้แก่เกษตรกร สามารถดำเนินการเอง ทั้งเพื่อบริโภคและผลิตข้าวถุงจำหน่าย ภายใต้ตราสินค้าซับปันและขอรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับอาหารสำหรับโรงสีข้าว รวมถึงมาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์ และมาตรฐานเครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้ จากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนี้ได้เสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือภาคประชาชน จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายซับปันขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอฝางอำเภอแม่อาย และอำเภอชัยปราการทำการเกษตรตามมาตรฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผลผลิตจัดฝึกอบรม เพิ่มความรู้ และพัฒนาศักยภาพ รวมถึงขอรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี และจัดหาช่องทางการจำหน่ายต่างๆ ทั้งในช่วงสถานการณ์ปกติ และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ในตอนบ่าย ทอดพระเนตรการดำเนินงานพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเห็ดแบบครบวงจร และการศึกษาวิจัย พัฒนาการผลิตเห็ดหลินจือสายพันธุ์ไทย ซึ่งพบเห็ดหลินจือสายพันธุ์ GC ในพื้นที่เมื่อปี 2562 จึงได้ดำเนินการทดสอบปลูกเปรียบเทียบเห็ดหลินจือ 3 สายพันธุ์ที่พบในโครงการ จากการตรวจวิเคราะห์ พบว่ามีปริมาณสารสำคัญสูงกว่าสายพันธุ์อื่นๆ จึงเป็นเห็ดหลินจือสายพันธุ์ไทยที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภคในอนาคต ซึ่งโครงการร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ศึกษาศักยภาพทางชีวภาพของเห็ดหลินจือ สายพันธุ์ไทย เพื่อประเมินความปลอดภัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต้นแบบ นอกจากนี้ยังได้พัฒนาเครื่องต้นแบบสไลด์เห็ดหลินจือสด เพื่อลดการใช้แรงงานคน ในปี 2563 ได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้เรื่องการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนางรมฮังการี เห็ดนางฟ้าภูฏาน ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอฝาง 4 โรงเรียน นำผลผลิตไปประกอบอาหารกลางวัน ส่วนที่เหลือจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ รวมทั้งจัดอบรมหลักสูตร การผลิตเห็ดเศรษฐกิจ และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ดให้แก่ผู้ถูกคุมประพฤติของสำนักงานคุมประพฤติ และผู้ต้องขังในเรือนจำอำเภอฝาง ซึ่งเป็นการสร้างโอกาส สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน โอกาสนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับคณะเจ้าหน้าที่และเกษตรกรเครือข่ายของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนาและชุดปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยมูลนิธิชัยพัฒนาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 5 กองกำลังผาเมืองเกี่ยวกับโครงการศึกษาวิจัยนี้ว่าเป็นโครงการที่มีลักษณะพิเศษ
ที่ เตรียมไว้ตั้งแต่แรก
มีทั้งการพัฒนาและอนุรักษ์ที่จะต้องทำให้สมดุลกัน
ก็ มีที่จะไป
รวมทั้งมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนา
ฝางเป็น สำหรับโครงการนี้ นี่ก็มี ลักษณะ ที่ พิเศษอย่างหนึ่งคือว่า อยู่ใน ส่วนที่เป็นต้นน้ำแต่ในเมื่อถ้าเรา ตกลงกันกับทาง กรมอุทยานอย่างดีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในการที่ ทำสองอย่างซึ่งอาจจะ มีส่วนที่ อาจจะขัดกันบ้างคือเราทำมีพัฒนากับอนุรักษ์เป็นสองอย่างที่ เหมือนกันแต่ก็ต่างกัน คือเราจะต้อง อนุรักษ์รักษาไว้เช่น ป่าก็ต้องไม่ให้ สูญเสียไปดินก็ไม่ให้ เสียไปน้ำก็ไม่เสีย ถ้าคือมีวิธีที่จะอนุรักษ์น้ำดิน แล้วก็อากาศ ทุกๆอย่างที่เป็นปัจจัยของชีวิตให้ดีแล้วก็ พัฒนาคือใช้ประโยชน์ด้วยในตัวต้องมีความสมดุลระหว่างสองอย่างคือการพัฒนากับการอนุรักษ์ต่อมาก็มีพระราชดำริที่ว่า เราน่าจะมีการ จัด โครงการพัฒนาที่ใช้ ระบบแบบเอกชนคือเป็นในรูปมูลนิธิที่จะมีคนบริจาคเงินได้หรือว่าเมื่อได้ เงินมาแล้วเรานอกจากจะใช้เลยใช้ให้หมดตาม ปีงบประมาณเราก็สามารถที่จะนำมา ลงทุนได้แบบ โครงการต่างๆของเอกชนก็เลยก็มีรายได้แบบนี้ซึ่ง ที่จริงแล้วก็ ของที่ เราก็มีสินค้าต่างๆอย่างที่กล่าวมาแล้วที่บางครั้งเขาก็บอกว่าไม่ถูกต้องตามระบบ ของมูลนิธิแต่เราก็จะถือว่าเป็นการที่คนเหมือนกับคนบริจาคแล้วก็เราก็มีของสมนาคุณไม่ผิดอะไรก็เป็นการ สร้าง ชีวิตของประชาชน เพื่อที่ให้เขาทำงานแล้วก็จะมีรายได้ที่จะทำให้เขาเจริญก้าวหน้ามีกำลังใจมีความสุขมีความรู้มีกินมีใช้
ไปเราจำเป็นจะต้อง
ส่วนความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการวิจัยโรงเรือนเกษตรอัจฉริยะ กรณีศึกษาเห็ดหลินจือ เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา เน็กเทค หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เริ่มตั้งแต่ปี 2562 เพื่อศึกษาสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการผลิตเห็ดหลินจือตลอดทั้งปี ทดสอบผลิตเห็ดหลินจือในโรงเรือน 3 แบบ ได้แก่ โรงเรือนที่ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ และระบบควบคุมแบบอัตโนมัติโรงเรือนที่ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และระบบควบคุมแบบกึ่งอัตโนมัติ และโรงเรือนแบบปกติที่ไม่มีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และควบคุม เพื่อศึกษาและวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตในประเด็นต่างๆ เช่น ต้นทุน ปริมาณผลผลิตทุกช่วงการปลูก รายได้และคุณภาพ นอกจากนี้ยังเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเห็ดหลินจือ โดยใช้แอปพลิเคชัน ควบคุมและจัดการสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือน
แสงแดด แล้วก็จะมีค่าสูงสุดต่ำสุด
ช่วยลดการปนเปื้อน
โดยจะสื่อเตือน
เพิ่มคุณภาพและปริมาณผลผลิต
ก็คือสามารถแจ้ง notification
ข้อมูลที่ได้จากการวิจัยนี้
ให้กับผู้ขับ
จะเป็นฐานข้อมูลทางวิชาการที่ละเอียด
โดยในนี้ก็คือประกอบด้วยซิมและ Wi-Fi router ของ dtac
และแม่นยำ ประชาชนและบุคคลที่สนใจ
ต่อมาจะเป็นระบบกันไฟ
4G เรานี่แหละ
สามารถนำไปใช้พัฒนาการเพาะเห็ดหลินจือเป็นการ
แต่ที่จะให้เป็น 5G ต้องมี
ครับ
สร้างงานสร้างอาชีพ
อุปกรณ์พิเศษ
ต้องเป็น Wi-Fi router ที่รองรับระบบ 5G ใหม่
และเป็น ต้นแบบของการผลิตเห็ดชนิดอื่นนอกฤดูกาลเพาะปลูกต่อไป
เมื่อเปรียบเทียบกับ การทำก้อนเห็ดแบบที่เป็น
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรรำบวงสรวงท้าวสุรนารีในงานพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารีประจำปี 2564 วันนี้เวลา 18 นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ทอดพระเนตรรำบวงสรวงท้าวสุรนารีในงานพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารีประจำปี 2564 ในการนี้ทรงวางพานบายศรีและพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และพระราชทานผ้าสบายแก่นายอำเภอเพื่อนำไปเปลี่ยนในอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประจำอำเภอทั้ง 32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการรำบวงสรวงสดุดีท้าวสุรนารีของสตรีชาวโคราชจำนวน 4,417 คนในรูปแบบนาฏศิลป์ไทยมาตรฐานและท่ารำแบบศิลปะพื้นบ้านโคราชสะท้อนให้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจของสตรีจากทุกอำเภอ พิธีบวงสรวงท้าวสุรนารีนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโมผู้เป็นศูนย์รวมใจของชาวนครราชสีมาและรวบรวมคนไทยหลายร้อยคนสู้รบกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากผู้ลุกรานด้วยความเสียสละเพื่อประเทศชาติจนได้รับชัยชนะ เมื่อความทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาคุณหญิงโมให้ดำรงฐานันดรศักดิ์เป็นท้าวสุรนารีเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2470 และพระราชทานเครื่องยศทองคำประดับเกียรติเป็นบำเหน็จแห่งคุณงามความดี ชาวนครราชสีมาจึงร่วมใจกันสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีขึ้นบริเวณหน้าประตูชุมพลจังหวัดนครราชสีมาแล้วนำอัฐิของท้าวสุรนารีมาบรรจุไว้ สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2477 และจัดงานบวงสรวงเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่ญาติของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานสกลปัญญากำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่หน้าฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานกองหนุนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 49 ณ บ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 12 ตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2564 บริเวณบ้านไอกือเนาะ หมู่ที่ 5 ตำบลศรีบรรพต อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานสกลปัญญาอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ